แก่งสะพือ มาจากคำว่าชำพือ เป็นภาษาส่วยหรือภาษากุย แปลว่า งูใหญ่ ตามลักษณะของแก่ง ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลอำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหารแก่งสะพือ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ตามสภาพภูมิอากาศ ที่มีชื่อเสียงมานานคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์เคยเสด็จประพาสแก่งสะพือแล้ว ตำนานของแก่งสะพือ เป็นเรื่องราวเทวรูปที่สร้างจากแก่งหินขนาดใหญ่ อยู่ในหลืบถ้ำกลางแม่น้ำมูล บริเวณแก่งสะพือ เมื่อฤดูแล้ง น้ำแห้ง จึงจะมองเห็นพระพือ ซ่อนอยู่ในถ้ำอยู่ใต้แก่งหิน เชื่อกันว่าพระพือเป็นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดบนบานศาลกล่าว ย่อมได้ตามประสงค์ หากผู้ใดบนบานแล้วไม่ทำตามคำขอ จะมีอันเป็นไปต่างๆนานา เช่น หนุ่มๆสาวๆ ที่ไม่เคยไปแก้บนก็จะมีอันเป็นไป หนุ่มๆสาวๆ ชาวอำเภอพิบูลมังสาหาร ไปสาบานรักต่อหน้าพระพือ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เมื่อเล่นน้ำที่แก่งสะพือ แล้วจะเลยลงไปใต้น้ำสาบานรัก ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 2500 นายอำเภอพิบูลมังสาหารพร้อมด้วยพระสงฆ์และประชาชนต่างร่วมกันอัญเชิญพระพือไปประดิษฐาน ณ วัดสักแก้ว ริมฝั่งแม่น้ำมูลใกล้แก่งสะพือ เป็นบริเวณที่เคยมีซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้าง สมัยอาณาจักรเจนอยู่ ซึ่งบางส่วนได้ถูกเคลื่อนย้ายไปในที่ต่างๆ ในสมัยต่อมาวัดสุปันนาราม และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี มีเหลือเพียงเล็กน้อย เนื่องจากถูกทับถมไปในการก่อสร้างสมัยใหม่ เพราะมีชื่อเสียงมานาน ทางหน่วยงานท้องถิ่นจึงปรับภูมิทัศน์บริเวณแก่งสะพือ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สวนสาธารณะที่รื่นรมย์ มีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกมากมาย นักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ แวะเวียนมาเที่ยวชมและเล่นน้ำกันอย่างไม่ขาดสาย เรามาทำความรู้จักกับอำเภอพิบูลมังสาหารที่ตั้งของแก่งสะพือกันนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร ชื่อเดิม บ้านกว้างลำชะโด พระพรหมราชวงศากรุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัย ประเทศราช ได้ขอตั้งขึ้นเป็นเมือง เจ้าพระยาคำแหงสงคราม จึงนำกราบบังคมทูลพระกรุณา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้า ให้ยกบ้านกว้างลำชะโด เป็นเมืองพิบูลมังสาหาร เมื่อวันอาทิตย์แรม1ค่ำเดือน 12 ปีกุล เบญจศกจุลศักราช 1225 ตรงกับวันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2406 และโปรดเกล้าตั้งท้าวธรรมกิติยา เป็นพระราชบำรุง จูมมณี เป็นเจ้าเมืองคนแรก ต่อมาปีพุทธศักราช 2443 ลดฐานะเป็นอำเภอ ขึ้นกับเมืองอุบลราชธานี และในปีพุทธศักราช 2482 ได้เปลี่ยนชื่ออำเภอพิบูลมังสาหาร เป็นอำเภอพิบูลมังสาหาร โดยเปลี่ยนจากสฤษีเป็นสอเสือ ใช้มาจนถึงปัจจุบันครับ มูลเหตุการตั้งเมืองพิบูลมังสาหาร ปีพุทธศักราช 2402 พระพรหมราชวงศากรุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนที่3 เห็นว่าในจำนวนบุตรทั้งหมดที่มีหลายคน พอจะเห็นเจ้าเมือง ราชวงศ์ ราชบุตร ควรจะทำราชการให้แก่บ้านเมืองได้ จึงได้มอบหมายให้ท้าวธรรมกิติยา จูมณี ท้าวโพธิสาราช เสือ ท้าวศรีฐาน สาง ซึ่งทั้งสามคนนี้เป็นบุตรที่เกิดจากหม่อมหมาแพงภรรยาคนที่สองของพระพรหมราชาวงศาและท้าวขัตติยะ ซึ่งเป็นน้องต่างมารดาของท้าวธรรมกิติยา ปรึกษาราชการงานเมือง เมื่อเป็นที่ตกลงกันแล้ว จึงสั่งให้จัดเรือ และก็คนที่ชำนาญร่องน้ำเพื่อหาสถานที่เมืองใหม่ โดยร่องลำเรือไปในทิศทางตะวันตก ตามลำน้ำมูล จนถึงแก่งสะพือ ได้จอดเรือแล้วก็ข้ามไปสำรวจภูมิประเทศแถวฝั่งขวาของแม่น้ำมูล ทิศตะวันตกของแก่งสะพือ เมื่อเห็นว่าภูมิสถานเหมาะแก่การตั้งบ้านเมืองได้ จึงทำการบุกเบิกตั้งแต่แก่งสะพือไปจนถึงห้วยโง้ง ให้พอที่จะตั้งบ้านเรือนได้ประมาณ 30-80 ครัวเรือน พระบรมราชาวงศาเจ้าเมืองอุบลราชธานี จึงได้จัดราษฎรเข้าไปอยู่อาศัยหลายครัวเรือน พร้อมให้ท้าวชัยมงคล และท้าวอุทุมพร เป็นญาติลงไปอยู่ด้วย แล้วตั้งชื่อว่าบ้านกว้างลำชะโด เนื่องจากอาณาบริเวณอยู่ใจกลางของสองลำห้วยคือ ห้วยกว้างอยู่ทางทิศตะวันออก และห้วยชะโดอยู่ทางทิศตะวันตก ปัจจัยที่เอื้อต่อการตั้งเมืองพิบูลมังสาหาร พระบรมราโชบายของพระมหากษัตริย์สยาม หลังจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงเห็นว่าบ้านเมืองอยู่ในสภาพแตกกระจายเป็นหลกก๊กเป็นเหล่า จึงมีพระราชประสงค์จะรวมไพร่พลให้เป็นหนึ่งก้อนเมืองเดียวกัน จึงมีพระราโชบายให้จัดตั้งเมืองขึ้น และได้ถือเป็นแนวปฏิบัติของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่อมา ดังนั้นเมื่อมีเจ้าเมืองใดขอตั้งเมืองใหม่จึงโปรดเกล้าให้ตั้งเมืองได้ตามประสงค์ การปกครอง พระพรหมราชาวงศา กรุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนที่สาม มีบุตรหลายคน และเห็นว่าท้าวธรรมกิตติยาจูมมณี เป็นบุตรคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถ มีสติปัญญาเฉียบแหลมและก็กล้าหาญ เมื่อตั้งเจ้าเมืองแล้ว ย่อมปกครองอาณาจักรราษฎรให้มีความร่มเย็นสงบสุขได้ และเป็นการขยายอาณาเขตการปกครองให้เพิ่มขึ้นด้วย แหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ บริเวณที่ตั้งเมืองเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ ดินดีเหมาะแก่การเพาะปลูก มีแหล่งน้ำสาขาใหญ่น้อยไหลมาจากแม่น้ำมูล จึงทำให้บริเวณนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร และสัตว์น้ำนานาชนิด เหมาะแก่การทำไร่ไถนาปลูกข้าว ซึ่งสามารถเป็นแหล่งเสบียงอาหารในยามศึกสงบและก็ในยามสงครามได้เป็นอย่างดี เป็นเมืองหน้าด่าน ในขณะนั้นประเทศฝรั่งเศสได้แผ่อาณาเขตอาณานิคม เพื่อหาเมืองขึ้นในประเทศเวียดนามและประเทศเขมร ได้ขยายเข้ามาในลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน และมีทีท่าว่าจะลุกล้ำเข้ามาตามลำแม่น้ำมูล ซึ่งหากมีการลุกล้ำเกิดขึ้นจริง เมืองพิบูลมังสาหารจะเป็นเมืองหน้าด่านที่สามารถต่อกรกับข้าศึก สกัดไม่ให้ศัตรูเข้ามาถึงเมืองอุบลราชธานีได้โดยง่าย โปรดเกล้าตั้งเมืองพิบูลมังสาหาร ในปีพุทธศักราช 2406 เมื่อท้าวธรรมกิตติยาได้ตั้งบ้านกว้างลำชะโดขึ้นแล้ว ต่อมามีราษฎรเข้ามาอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นขึ้น พอที่จะตั้งเป็นเมืองได้ จึงจัดสร้างศาลาว่าการขึ้นที่ริมแม่น้ำมูล แล้วรายงานไปยังพระบรมราชวงศากรุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช ซึ่งเจ้าเมืองอุบลราชธานีก็เห็นชอบด้วย จึงมีใบบอกกราบเรียนไปยังพระยากำแหงสงคราม เจ้าเมืองนครราชสีมา เพื่อนำความบังคมทูลพระกรุณา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ยกบ้านกว้างลำชะโดเป็นเมืองพิบูลมังสาหาร เมื่อวันอาทิตย์แรม 11 ค่ำเดือน 2 ปีกุล เบญจศกจุลศักราช 1225 ตรงกำหวัดขึ้น 6 ธันวาคม พ.ศ. 2406 และโปรดเกล้าตั้งท้าวธรรมกิติยาจูมณี เป็นพระราชบำรุงราษฎร์ เป็นเจ้าเมืองคนแรกนั่นเองครับ แก่งสะพือและอุบลราชธานีและอำเภอพิบูลมังสาหาร ถ้าใครมาแก่งสะพือต้องนึกถึงอำเภอพิบูลมังสาหารเป็นที่แรกนะครับ วันนี้บ่าวต้นสตูดิโอมาพร้อมกับข้อมูลแก่งสะพือ ความศักดิ์สิทธิ์ สาบานรักใต้น้ำ และที่มาที่ไปของการตั้งเมืองพิบูลมังสาหาร ซึ่งเป็นที่ตั้งของแก่งสะพือนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้นสตูดิโอผลิตผลงานอย่างนี้ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ